สวัสดีค่ะชาวลัคนาราศีกันย์ทุกท่าน มาค่ะ เรามาเปิดม่านดวงชะตาแห่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ไปพร้อมๆกันนะคะ ณ ที่แห่งนี้พลังงานแห่งจักรวาลกำลังจะกระซิบเรื่องราวบทใหม่ให้เราได้รับฟังกันแล้วค่ะ สำหรับปีนี้นะคะ หัวใจหลักของดวงชะตาเลยก็คือ การเปลี่ยนแปลงค่ะ อาจจะรู้สึกเหมือนชีวิตเราเนี่ยพลิกไปพลิกมา แต่ขอให้เชื่อเถอะนะคะว่า ทุกโค้งน้ำทุกการเปลี่ยนแปลงกำลังนำทางเราไปสู่สิ่งที่ดี และมั่นคงยิ่งกว่าเดิมอย่างแน่นอนค่ะ เรามาดูกันที่พลังของดวงดาวกันก่อนนะคะ ดาวดวงสำคัญเลย อย่างดาวพฤหัสกับดาวเสาร์เนี่ยเขากำลังจะโคจรมาทำมุมที่ส่งผลดีมากๆค่ะ พลังงานตรงนี้แหละค่ะ ที่จะก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างต่อเนื่อง แต่เป็นการเปลี่ยนแปลงเพื่อสร้างรากฐานชีวิตที่แข็งแกร่งขึ้นนะคะ อย่างเช่น บางท่านอาจตัดสินใจเปลี่ยนสายงานไปสู่สิ่งที่มั่นคงกว่า หรือเริ่มต้นธุรกิจเล็ก ๆ ของตัวเองก็ได้ค่ะ ชาวกันย์เป็นชาวธาตุดิน โดยพื้นฐานแล้วก็อาจจะไม่ค่อยชอบการเปลี่ยนแปลงสักเท่าไหร่นะคะ ปีนี้เลยอาจจะรู้สึก อืม เหนื่อยหน่อยกับการต้องปรับตัวอยู่บ่อยครั้ง แต่ว่านะคะ ปลายทางของความเหนื่อยล้านี้ คือความสำเร็จและความมั่นคงที่แท้จริงรออยู่ค่ะ ขอเพียงแค่อย่าเพิ่งท้อไปเสียก่อนนะคะ เอาละค่ะ ทีนี้เรามาโฟกัสกันที่เรื่องเส้นทางการงานกันบ้างดีกว่าค่ะ ปีนี้เนี่ยบอกได้เลยว่าเปรียบเสมือนเวทีใหญ่เลยนะคะ ที่อาจจะเต็มไปด้วยความท้าทาย แต่ในขณะเดียวกันก็เป็นโอกาสครั้งสำคัญเลยค่ะ ที่จะทำให้คุณได้ฉายแสงเจิดจรัสออกมา ในเรื่องงานนี่น่าสนใจมากเลยค่ะ พลังงานดาวเขาบ่งชี้เลยนะคะว่าการแข่งขันในที่ทำงานจะสูงเป็นพิเศษเลย แต่รู้ไหมคะว่านั่นแหละค่ะ คือสิ่งที่จะมากระตุ้นดวงชะตาของเรา คือยิ่งถูกกดดัน ยิ่งมีคู่แข่งเยอะๆ ก็ยิ่งเป็นโอกาสให้เราได้โชว์ฝีมือ จนโดดเด่นเหนือใครๆเลยค่ะ เหมือนเป็นบทพิสูจน์ให้ทุกคนได้เห็นไปเลยว่า เราเก่งกาจแค่ไหนค่ะ และพอเราได้แสดงความสามารถออกไปเต็มที่แล้วนะคะ ผลลัพธ์ที่ตามมานี้งดงามมากๆค่ะ เพราะอิทธิพลของดาวพฤหัสบดีเนี่ย ผู้ใหญ่เขาจะเล็งเห็นความสามารถของเรา ท่านจะให้ความเมตตาเอ็นดู คอยสนับสนุน ผลักดันให้เราเติบโตในหน้าที่การงานแบบต่อเนื่องเลยค่ะ รับรองว่าทุกความพยายามของเราจะถูกมองเห็นและได้รับรางวัลอย่างแน่นอนค่ะ มาถึงเรื่องที่หลาย ๆ คนรอคอยกันแล้วนะคะ นั่นก็คือเรื่องการเงินค่ะ ในปีนี้นะคะบอกได้เลยว่าประตูแห่งความมั่งคั่งกำลังจะเปิดออก เตรียมตัวต้อนรับกระแสธารแห่งโภคทรัพย์ ที่จะไหลเข้ามาหล่อเลี้ยงชีวิตให้ชุ่มชื่นกันได้เลยค่ะ พลังงานการเงินนี่คือแข็งแกร่งมาก ๆ จริง ๆ ค่ะ ในสำรับไพ่เนี่ยไพ่สิบเหรียญกับ เก้า เหรียญปรากฏขึ้นมาเลย ซึ่งบ่งบอกถึงความอุดมสมบูรณ์ ความมั่งคั่งที่เพิ่มพูนขึ้นแบบก้าวกระโดดเลยนะคะ ทั้งจากรายได้ที่ขยับขยาย แล้วก็อาจจะมีโชคลาภลอยเข้ามาแบบไม่คาดฝันด้วยค่ะ แต่ทีนี้พอความมั่งคั่งมาเยือนแล้วเนี่ย ก็มีเคล็ดลับเล็กๆ น้อยๆนะคะ ที่ดวงดาวอยากจะกระซิบบอก ข้อแรกเลย ใช้ความคิดสร้างสรรค์ในการหาเงินอยู่เสมอ ข้อ สอง คือ อดทนรอคอยความสำเร็จ และข้อสุดท้ายอันนี้สำคัญมากนะคะ ก็คือรวยเงียบๆค่ะ การไม่โอ้อวดเนี่ยจะช่วยเลี่ยงพลังงานลบๆ และความอิจฉาริษยาได้ดีมากๆเลยค่ะ นอกจากการงาน การเงินแล้ว ดวงดาวแห่งความรักก็กำลังโคจรมาทาบทับดวงชะตาของชาวกันย์อย่างน่าสนใจมากๆเลยค่ะ เหมือนกับว่าถึงเวลาแล้วนะคะ ที่หัวใจจะได้สัมผัสกับความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้ง และมีความหมายจริง ๆ สักทีค่ะสำหรับคนโสด เตรียมหัวใจไว้ให้พร้อมเลยนะคะ เพราะว่าดาวเสาร์เนี่ยกำลังจะนำพาใครคนหนึ่งเข้ามาในชีวิต ซึ่งเขาคนนี้ไม่ใช่แค่คนที่รักสนุกไปวันๆนะคะ แต่เป็นคนที่อยากจะผูกมัดหัวใจ อยากจะดูแล และพร้อมที่จะสร้างอนาคตที่มั่นคงด้วยกันค่ะ คือพลังของดาวเสาร์เนี่ยเขาจะเกี่ยวกับความจริงจัง ความชัดเจนและคำมั่นสัญญาค่ะ ดังนั้นความสัมพันธ์ที่จะเกิดขึ้นในช่วงนี้ จึงไม่ใช่รักที่ฉาบฉวย แต่เป็นความรักที่เน้นการกระทำ เป็นความรักที่พร้อมจะจับมือกันก้าวข้ามทุกอุปสรรค เพื่อสร้างชีวิตที่ยั่งยืนร่วมกันค่ะ เอาละค่ะ เมื่อมีแสงสว่างก็ย่อมต้องมีเงา ท่ามกลางเรื่องราวดีๆทั้งหมดที่กำลังจะเกิดขึ้นเนี่ย ก็มีบททดสอบสำคัญ ที่ดวงดาวอยากจะเตือนให้เราได้เตรียมตัวรับมือเช่นกันค่ะ คำถามสำคัญก็คือ ท่ามกลางเรื่องดีๆ ทั้งหมดนี้ มีพลังงานอะไรกันคะ ที่เราจะต้องใส่ใจ และดูแลเป็นพิเศษ เพื่อให้สามารถก้าวผ่านปีแห่งการเปลี่ยนแปลงนี้ ไปได้อย่างราบรื่นที่สุด และคำตอบนั้นก็คือ ความเครียดค่ะ จากพลังของไพ่สิบดาบ และอิทธิพลของดาวเสาร์ที่เล็งลัคนาอยู่นะคะ อาจจะทำให้เราเนี่ยแบกรับความกดดัน คิดมาก และเกิดความเครียดสะสมได้ง่ายค่ะ ทั้งจากเรื่องงานที่ต้องปรับตัวบ่อยๆ หรือจากความคาดหวังของคนรอบข้างค่ะ และนี่ก็คือกุญแจดอกสำคัญเลยค่ะ ที่จะช่วยให้เราผ่านบททดสอบนี้ไปได้ นั่นก็คือการสร้างสมดุลให้กับชีวิตค่ะไพ่ Temperance ปรากฏขึ้นมาเพื่อย้ำเตือนเลยนะคะ ให้เรารู้จักปล่อยวางจากความสมบูรณ์แบบ แบ่งเวลาทำงานกับเวลาพักผ่อนให้ชัดเจน พอร่างกายกับใจได้พัก สมองปลอดโปร่ง เราก็จะสามารถรับมือกับทุกปัญหาได้ดีขึ้นเยอะเลยค่ะ มาถึงบทสรุปกันแล้วนะคะ นี่คือแสงดาวนำทางที่จักรวาลได้มอบให้ เพื่อเป็นเข็มทิศสำหรับชาวลัคนาราศีกันย์ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ที่กำลังจะมาถึงนี้ค่ะ หัวใจที่สำคัญที่สุดของปีนี้เลยก็คือ การเปิดใจและโอบกอดการเปลี่ยนแปลงค่ะ เพราะว่าทุกๆ การเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น ไม่ว่าจะเล็กหรือใหญ่ ล้วนเป็นหนทางที่จะนำเราไปสู่การค้นพบ ศักยภาพที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่ซ่อนอยู่ในตัวเอง และนำไปสู่ความสำเร็จที่ยั่งยืนในที่สุดค่ะ ในเมื่อดวงดาวได้ส่องแสงนำทางให้แล้ว คำถามสุดท้ายจึงอยู่ที่ตัวของเราเองค่ะ ว่าพร้อมที่จะก้าวออกไปไขว่คว้าดวงชะตาบทใหม่ ที่เต็มไปด้วยความสำเร็จ ความมั่งคั่ง และความรักที่มั่นคงแล้วหรือยังคะ ขอให้เป็นปีที่ยอดเยี่ยมสำหรับชาวกันทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ
ต่อไปเป็นช่วงแนะนำเพลงเพราะๆ หวังว่าจะโดนใจ เอฟ ซี นะคะ ถ้าพร้อมแล้วก็ลองไปฟังกันเลย
ภาพในความฝันที่เห็นไม่เคยชัดเจน เสียงกระซิบแผ่วเบาที่ได้ยินในสายลม มันบอกว่าเราเคยผูกพันเคยให้คำมันสัญญา ว่าจะกลับมาพบกันไม่ว่าจะนานแค่ไหน ต้องรอถึงชาติไหน จะได้พบเธออีกครั้ง กี่พันกี่หมื่นปีแสง ที่ใจฉันยังเฝ้ารอ คำสัญญาในวันนั้น ยังก้องดังอยู่ในหัวใจ แค่เพียงสักครั้งในชีวิตนี้ ขอได้พบเธอ ก่อนที่มันจะสายไป
ขอบคุณที่รับฟังคลิปทำนายดวงนะคะ ฝากสนับสนุนสินค้าที่ลิงก์ด้านล่างด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ